นิยายเสียงเรื่อง จำแลงรักนางระบำ โดย ผ้ายับที่พับไว้ บทที่ สี่ ในห้องทำงานของอาซิส เจ้าของอาณาจักรบินฮาซิฟ เขากำลังวุ่นวายอยู่กับการตรวจดูเอกสารต่างๆ อาซิสไม่ใช่คนที่มีการศึกษา เขาอ่านออกเขียนได้ด้วยความมานะของตัวเอง อาศัยเรียนหนังสือจากเจ้านายเก่า แต่โชคดีที่เขามีพรสวรรค์ และมีหัวทางธุรกิจ มีเล่ห์เหลี่ยมแพรวพราว ทั้งยังเก่งด้านการเจรจา เป็นคนเด็ดขาดหนักแน่น นั่นจึงเป็นสะพานให้เขาได้เดินมาถึงความสำเร็จตรงนี้ได้ อาการของพ่อหนักขึ้นทุกวัน พี่ไม่คิดจะทำอะไรหน่อยหรือไง เสียงของน้องชายทำให้เขาต้องวางเอกสารลง ก่อนจะหันไปมองด้วยความรู้สึกที่ไม่พอใจนัก อาซีสไม่ชอบให้ใครมารบกวนเวลาทำงานของเขา แต่หากเป็นฮามิส เขาก็ว่าอะไรไม่ได้ แม้อาซิสจะใจดำไม่เอาใคร รักแต่ผลประโยชน์ แต่กับครอบครัว เขาคือคนดีคนหนึ่ง เขาเกิดมาเป็นบุตรชายคนโต แต่กลับไม่ได้รับความรัก การดูแลเอาใจใส่จากพ่อแม่ ต้องลำบากทำงานหนักตั้งแต่เด็ก ผิดกับน้องคนเล็ก ที่ไม่ต้องทำอะไรเลย ด้วยเขาเกิดมามีร่างกายที่ไม่แข็งแรง ทำงานหนักไม่ได้ โตมาก็เรียนเก่ง จนพ่อแม่พยายามผลักดันให้ได้เรียนสูงๆ ฮามิดได้ทุนไปเรียนต่อจนจบแพทย์ แต่ก็ไม่ได้เดินทางในสายอาชีพนั้นต่อ เพราะอาซิสขอให้เขามาดูแลพ่อ ทั้งยังช่วยชดเชยเงินทุนคืนให้รัฐจนหมด เพื่อฉีกสัญญาทาสซึ่งผูกไว้ในข้อตกลงของการรับทุน แล้วจะทำยังไงได้ แกเป็นหมอ จะทำอะไรก็ทำสิ จะมาบอกฉันทำไม อาซิสตอบเสียงเรียบ เขาน้อยใจเสมอที่พ่อแม่รักแต่น้องชาย แต่เขาไม่เคยคิดอาฆาตน้องเลยสักครั้ง ผมแค่อยากปรึกษาพี่ ถ้าไม่รีบรักษา พ่อก็จะฆ่าคนจนเราไม่มีที่ฝังศพแน่ ละแวกนี้มันจะกลายเป็นสุสานนางระบำหมดแล้ว ผมสงสารพวกเธอ ฮามิดเป็นคนจิตใจดี เขาไม่เคยเห็นดีเห็นงามกับการเอาผู้หญิงมาบำเรอสุขให้พ่อ แต่ก็ขัดอะไรไม่ได้ เพราะหน้าที่ของเขามีเพียงแค่ดูแลอาการป่วยของพ่อเท่านั้น ถ้าเรื่องนั้น ฉันไม่ได้สนใจ ถ้าพ่อทำแล้วมีความสุข ฉันจะขยายที่ฝังศพไปอีกก็ได้ หรือไม่ก็จะขุดบ่อเลี้ยงจระเข้ไว้กินเนื้อพวกนั้นไปเลย แกว่าดีไหม อาซิสกล่าวอย่างเลือดเย็น มันไม่ใช่แค่นั้น แต่ถ้าพ่อไม่ได้รักษา อนาคตก็อาจจะทำร้ายตัวเอง งั้นแกก็ไปหาหมอดีๆมาก็แล้วกัน เท่าไหร่ฉันจ่ายไม่อั้น ส่วนเรื่องนางระบำ เอาไว้ถ้าพ่อเบื่อเมื่อไหร่ ฉันจะเลิกทำ อาซิสไม่อยากวุ่นวายกับความสุขของพ่อ ก่อนหน้านี้พ่อของเขามักจะข่มขืนแม่บ้าน หรือผู้หญิงในบ้านจนวุ่นวาย สุดท้ายก็ต้องทำห้องแยกให้อยู่ ไม่นาน ฮาซิฟก็เบื่อหน่ายชีวิตแล้วมาอ้อนวอนขอให้อาซีสทำหอเริงระบำให้ ตั้งแต่ได้หอเริงระบำมา เขาก็เข้าใกล้พ่อไม่ได้อีก อาซีสถูกพ่อของตัวเองทำร้าย เพราะเขาจำลูกชายคนโตไม่ได้อยู่บ่อยๆ จนอาซีสไม่อยากยุ่งกับหอเริงระบำเสียแล้ว เขามีหน้าที่เพียงจ่ายเงินค่าซ่อมบำรุง ค่าอาหาร และจัดการหานางระบำมาบำเรอพ่อของเขาเท่านั้น มีอีกเรื่อง อาซีสพูดขึ้นเมื่อเห็นว่าน้องชายกำลังจะเดินออกไป นางระบำที่มาใหม่ หาคนที่รูปร่างหน้าตาพอใช้ได้สักสองคนแยกไว้ให้ด้วย ฉันจะเอาไปรับแขกที่มาจากดูไบ อาณาจักรของอาซีสกำลังไปได้ดี นักลงทุนหลายคนกำลังหลั่งไหลกันเข้ามา อาซีสรู้วิธีการต้อนรับเหล่านักลงทุนและนักการเมืองที่แวะเวียนเข้ามาหาเขา แม้ว่าเขาไม่ใช่คนคลั่งไคล้ในสตรี แต่เขาก็รู้ว่าของกำนัลที่ดีที่สุดสำหรับต้อนรับคนพวกนี้ ก็คือนางบำเรอ ตอนนี้มาถึงหรือยัง ฮามิดแม้ว่าเขาจะไม่ชื่นชอบเรื่องนี้เช่นกัน แต่เขาถือว่าเป็นคนที่มีรสนิยมในการเลือกผู้หญิงมาก หลายครั้งที่พี่ชายของเขาขอให้เขาช่วยจัดหานางระบำมาต้อนรับแขก เขาก็เลือกได้ดีเสมอ มาแล้ว อยู่ส่วนที่รอคัดแยกนู่นน่ะ ครับ ไว้ผมจะเข้าไปดูให้ รอบนี้มีแค่แปดคนนะ ฮามิสไม่ได้ตอบไม่ได้ตอบโต้อะไร เขาเพียงพยักหน้ารับก่อนจะเดินออกจากห้องไป ทางฝั่งของห้องพักชั่วคราวที่รอคัดแยกเหล่านางระบำใหม่ แมรี่มีมาจารีตามติดแจ ด้วยความที่คนอื่นๆต่างก็มาด้วยกัน และรู้จักกัน มีเพียงแต่เธอกับมาจารีเท่านั้นที่มาคนเดียว แมรี่ไม่ได้สนใจเพื่อนใหม่เท่าไหร่นัก แม้อีกฝ่ายจะพยายามเข้าหาเธอแค่ไหนก็ตาม ถึงเวลาหกโมงเย็น แม่บ้านสองคนลากรถเข็นที่มีหม้อใส่ข้าว และกับข้าวสำหรับแจกจ่ายให้กับเหล่านางระบำใหม่เดินเข้ามาที่หอพัก เป้งเป้งเป้ง เสียงเคาะเหล็กแผ่นที่ห้อยไว้กับรถเข็น ดังเรียกสาวๆทั้งแปดคนที่กำลังพักผ่อนอยู่ในบ้านพัก พวกเธอรู้อยู่แล้วว่าเวลาหกโมงเย็นจะมีข้าวมาส่ง เหล่าเด็กสาวผู้หิวโหยต่างวิ่งกรูกันออกมาอย่างมีความหวังว่าจะได้กินข้าว และทันทีที่พวกเธอได้เห็นอาหารที่มาส่งต่างคนต่างก็ตาลุกวาว เด็กที่เป็นทาสอย่างพวกเธอไม่ได้มีโอกาสได้กินเนื้อกันบ่อยนัก บางคนหนึ่งอาทิตย์จะมีโอกาสได้สัมผัสรสชาติของเนื้อสักครั้ง แต่แมรี่นั้น แม้ว่าเธอจะเป็นเด็กกำพร้าที่โตมาในค่ายกักกัน ก่อนจะถูกส่งไปเอาชีวิตรอด เพื่อฝึกเป็นสายลับจิ้งจอกอยู่ที่ศูนย์ฝึก แต่อาหารการกินที่นั่น ถ้าไม่นับที่ต้องเสี่ยงกับยาพิษ ก็จัดว่าไม่ได้อดอยาก มีกินให้อิ่มทุกมื้อ และมีสารอาหารที่ครบถ้วน น่ากินทั้งนั้นเลยแมรี่ มาจารีกล่าวพร้อมกับพยายามจูงมือแมรี่ให้ลงไปแย่งอาหารกับคนอื่นๆ อืม อย่ากินเยอะนักล่ะ แมรี่จำได้ว่าต้าเหนียนซือของเธอเคยบอกว่าอาหารมื้อแรกของที่นี่จะใส่ยาพิษเอาไว้ด้วย เพื่อทดสอบว่าใครเป็นศัตรูแฝงตัวมาหรือเปล่า สิ่งที่เธอต้องทำคือ กินอาหารนั่นในปริมาณที่น้อยที่สุด พวกเขาจะไม่ปล่อยให้ตาย เพราะมียาถอนพิษเอาไว้ให้กินทีหลัง แต่เขาจะจัดการกับคนที่ไม่กินหรือคนที่ไม่โดนยาพิษ เพราะถือว่ามีไหวพริบในการเอาตัวรอดได้ดี เกินกว่าจะเป็นแค่ทาสชั้นต่ำที่ถูกส่งมาขายเป็นนางบำเรอ ทำไมล่ะ เธอไม่หิวเหรอ เราเดินทางมาแทบตาย ยังไม่ได้กินอะไรเลย ฉันน่ะหิวจะตายอยู่แล้ว มาจารีหันไปหันไปบอก แมรี่ไม่ได้อยากจะผูกสัมพันธ์อะไรกับเพื่อนใหม่คนนี้ เธอเพียงรู้สึกเวทนาที่มาจารีต้องมาตายโดยไม่มีใครแบบนี้ เธอเองแม้จะมาคนเดียวเหมือนกัน แต่ชีวิตนี้ก็ไม่เคยมีเพื่อนหรือมีญาติที่ไหน มาจารีเล่าให้เธอฟังว่า เธอมีเพื่อนสนิทเป็นลูกจ้างที่ร้าน แต่เพราะตัวเธอเองเป็นทาสขายขาด จึงถูกนำมาขายต่อได้ ไม่เหมือนกับเพื่อนของเธอ เพราะอย่างนั้นการมีชีวิตอยู่ต่อไปของมาจารี จึงเป็นการอยู่อย่างมีความหวัง ที่จะได้กลับไปเจอเพื่อน การกินยาพิษในครั้งนี้ถึงจะมียาถอน แต่หากร่างกายไม่แข็งแรงพอ โอกาสที่จะรอดก็ถือว่าน้อยมาก สภาพร่างกายของมาจารีเท่าที่แมรี่ประเมินด้วยสายตา เธออ่อนแอเกินกว่าจะทนรับพิษจากยาพิษในอาหารได้ เธอดูไม่แข็งแรงเลยสักนิดเดียว เปล่า ฉันเคยแอบกินอาหารของเจ้านาย ตอนที่เขาจับฉันขังไว้ แล้วปล่อยให้อดอาหาร ถ้าเราอดอาหารนานๆ แล้วกินเข้าไปเยอะๆ ร่างกายจะย่อยไม่ไหว อาจจะถึงตายเลยนะ แมรี่ว่าพลางยืนดูคนอื่นๆ กอบโกยอาหารใส่จานราวกับสุนัขจรจัดอดโซที่เจอแหล่งอาหาร น น่ากลัวจัง มาจารีว่าพลางหันไปมองที่อาหารน่ากินพวกนั้น แล้วลอบกลืนน้ำลาย แต่เธอต้องกินนะ แค่อย่ากินเยอะ มื้อเนี้ยต้องเว้นไว้ก่อน อยากกินเยอะๆ ก็ค่อยไปกินตอนเช้า แมรี่หันไปบอกกับมาจารีที่กำลังหวาดกลัว คนฟังพยักหน้ารับอย่างว่าง่าย เมื่อคนอื่นๆเริ่มถอยกันออกไปแล้ว มาจารีและแมรี่ก็เดินเข้าไปหยิบจานมาตักอาหารบ้าง อาหารที่เหลืออยู่ตอนนี้ มีจำนวนน้อยแค่ติดก้นหม้อ ทั้งสองคนตักหาเท่าที่จะหาได้ เพื่อใช้กินประทังชีวิต มาจารีไม่กล้าหยิบอะไรมากนัก เพราะกลัวจะตายอย่างที่แมรี่บอก เธอเชื่อคำพูดของแมรี่อย่างสนิทใจ เพราะเห็นว่าแมรี่เองก็หยิบอาหารมาเพียงแค่พอกินเช่นกัน เธอจะไม่บอกคนอื่นหน่อยเหรอ มาจารีมองดูคนอื่นๆ ที่กำลังกินอาหารกันอย่างเอร็ดอร่อย ใครจะเชื่อฉันล่ะ เธอจะไปบอกพวกนั้นก็ได้นะ แมรี่ไม่ได้มีท่าทีเดือดร้อนอะไร มาจารีเองก็คิดตามคำพูดของแมรี่ ก็นึกเห็นด้วย ในเวลาที่กำลังหิวขนาดนี้ ใครจะเชื่อเรื่องแบบนี้กัน เธอเองหากเห็นว่าแมรี่ตักอาหารเยอะกว่านี้ ก็คงคิดว่าแมรี่โกหก เพื่อที่จะเก็บอาหารไว้กินเองแน่ๆ <coughs> เด็กสาวคนหนึ่งล้มตัวนอนลงไปที่พื้น จานข้าวในมือถูกทิ้งกระจัดกระจาย เพื่อนๆที่ยืนดูอยู่ต่างก็กรูกันเข้าไปดูว่าเกิดอะไรขึ้น มาจารีตื่นตกใจกับเหตุการณ์ตรงหน้า เธอพลันหันหน้ามองดูแมรี่ที่ยืนอยู่ข้างๆ บอกแล้วไง กินเยอะก็จะเป็นแบบเนี้ย เพียงไม่นาน มาจารีก็แสดงอาการไปอีกคน ความรู้สึกจุกที่หน้าอกเริ่มกระจายเป็นวงกว้าง แมรี่รับรู้ได้ทันทีว่ายาพิษที่เธอกินเข้าไปกำลังเริ่มออกฤทธิ์แล้ว